ช่วงนี้ไอซ์รัชนกเนี่ยจะออกมาแซะกันจอมพลัง พวกเราอย่าไหลตามนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าไอซ์เนี่ยหรือพรรคพวกของมันเนี่ยจะด้อยค่าทหารคำถามที่ว่ามีทหารไว้ทำไมก็เกิดจากพวกมัน แล้วตอนนี้เนี่ยคะแนนนิยมทหารเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้น ประชาชนรักทหาร ซึ่งทหารเนี่ยก็คอยปกป้องอธิปไตย โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องความไม่สงบของไทยกัมพูชา เราจะเห็นบทบาททหารอย่างชัดเจน ส่วนกันจอมพลังเนี่ยช่วยทหาร เมื่อกันจอมพลังช่วยทหารเนี่ยก็ยิ่งทำให้ทหารเนี่ยมีพลังสูงขึ้น กันกับทหารรวมกัน ประชาชนรักและศรัทธาและไว้วางใจ คะแนนก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ดังนั้นการที่แซะกันเนี่ยเพื่อจะให้พวกด้อมของมันเนี่ยมาแซะทหารว่าแล้วมีทหารไว้ทำไม ไม่จำเป็นต้องมีทหาร มีแค่กันก็พอ เพราะกันก็ช่วยได้แล้ว พวกทหารไม่จำเป็นต้องมี แล้วก็จะแซะว่าทหารไม่ทำโน่นไม่ทำนี่ ทั้งทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยทหารเนี่ยเขาทำงานแบบยุทธการ เขามียุทธศาสตร์ในการทำงาน กันก็เป็นเหมือนตัวแทนประชาชน หรือจิตอาสาที่ช่วยทหาร ดังนั้นตอนนี้ความนิยมของทหารเนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้น ส่วนคะแนนของพวกมันพวกไอเนี่ยต่ำลงต่ำลงต่ำลง มันก็เริ่มไม่สบายใจ หาเรื่องที่จะทำลายให้ได้ เพราะว่าถ้าทำลายทหารได้เนี่ยมันคือการทำลายชาติ และทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ ถ้าทำลายทหารไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำลายอะไรได้ สังเกตสิมันใช้วิธีการสองทาง ทางแรกตอนนี้ที่ไอ้มันทำอีกทางนึงก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นประชาชนคนไทยอย่าไหลตาม เราต้องฉลาด เราต้องเป็นคนมีปัญญา เพราะว่าคนโง่ต้องเป็นเหยื่อของคนฉลาด และถ้าเราฉลาดเราจะรู้ว่าอีกไม่นานผลกฎแห่งกรรม และผลทางกฎหมายจะกระทำใครทำดีได้ดี ใครทำชั่วได้ชั่ว ใครทำเลวได้เลว คนที่ทำชั่วทำเลว อีกไม่นานก็จะได้เห็นผลแห่งกรรมนั้นแน่นอนครับ
มึงไปดูท่าทีคุณอุ๊งอิ๊งนะฮะ ที่คุยกับสื่อ นะฮะเวลาตอบคำถามสื่อนะฮะ ยิ่งกว่าภรรยานายกอนุทินอีกนะครับซึ่งกูว่าภรรยานายกเอ่อของนายกหนูเนี่ยนะครับเบามากนะฮะกับการที่จะซึ่งผมว่ามันปัญญาอ่อนนะพี่ นะครับเหมือนไม่มีอะไรจะทำเหมือนไม่มีอะไรจะเล่นนะครับขอบคุณนะครับพี่อาร์อินดี้นะครับผมนะฮะเออนะฮะต้องแต่ต้องเข้าใจนะครับพี่ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่ามันเอาทุกทาง นะครับเพราะเหลือเวลาไม่มากแล้ว นะฮะพรรคมันก็เสื่อมเสีย นะฮะจากการที่ไปด่าทหารช่วงที่ทหารเขาปกป้องประเทศ นะครับพูดอะไรก็ไม่คิดนะในขณะที่เขาเสียสละปกป้องประเทศเสือกไปจับผิดเสือกไปเล่นงานเผือกไปซักฟอก นะฮะกูงงมากเลยแล้วชีวิตมึงก็ไม่ได้ทำหาอะไร นะครับวันๆทำหาอะไรเห่าไปเรื่อย นะฮะพอเห็นทหารเด่นเกินหน้าเกินตาก็บอกว่าอะไรก็บอกว่าอยากให้จบไวๆนะครับเพราะว่าทหารอยากจะเป็นฮีโร่ มึงบอกว่าทหารอยากจะเป็นฮีโร่มึงลองไปเป็นฮีโร่แบบทหารไหมมึงไปอยู่แนวหน้าไหมเผื่อมึงจะได้เป็นฮีโร่ นะครับถ้าเขาอยากเป็นฮีโร่จนเขายอมสละตัวเองเพื่อไปอยู่ชายแดนก็สมควรให้เขาเป็นฮีโร่ครับ นะฮะแล้วมึงเป็นหาอะไรอะฮีโร่เหรอ มึงไม่ได้เป็นฮีโร่หรอกมึงฮีโบ นะฮะโบแล้วนะครับโบทั้งฮีโบทั้งสมองมึงอะโบหมดแล้ว นะคือคิดอะไรไม่ได้แล้ว นะครับมึงลองไปเป็นดิฮีโร่เนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะทหารเขาบอกว่าถ้าคุณอยากเป็นฮีโร่คุณก็มานะครับคุณก็ไปได้คุณก็ไปอยู่แนวหน้าเลย นะฮะไปอยู่แนวหน้าเลยคุณไปถ่างขาแก้ผ้าเต้นอยู่หน้าชายแดนก็ได้ไม่ได้ว่าอะไร พรรคประชาชนของพวกเราเอาจริง ถ้าวันไหนที่เรามีอำนาจรัฐซึ่งไม่น่ามีวันนั้น มีเราไม่มีเทามีไทย มีเราไม่มีเทาไม่มีไทยเทาไม่เป็นเห็บกัดกินประเทศอย่างแน่นอนขนาดไม่เป็นเห็บกัดกินประเทศแต่ตอนนี้มึงยังเป็นเห็บกัดกินเกาะกินประชาชนอยู่เลย นะฮะ มึงจะบอกว่าไม่เป็นเห็บครับทุกวันนี้มึงก็เป็นภาระครับของประเทศชาติครับมึงแดกภาษีประชาชนครับนะฮะแต่มึงเคยทำอะไรเพื่อประชาชนบ้างไหมครับ วันๆมึงก็ไปนั่งจ้องตา รับรู้ความรู้สึกแล้วก็บอกว่าการรับฟังปัญหามากๆประชาชนอยากจะให้ไปรับฟังปัญหาเขาไม่ได้อยากให้มึงมารับฟังปัญหาเขาอยากให้มึงมาแก้ปัญหาไอ้เวร ถ้ารับฟังปัญหาเนี่ยฟังปัญหามันมีเยอะแล้วคนฟังมันมีเยอะแล้วเขารอคนแก้ นะครับแล้วเขาก็เชื่อมึงเพราะว่ามึงหาเสียงไว้ใหญ่โตมากมายอลังการอย่างกับจักรวาล นะฮะแต่พอไปทำจริงๆเนี่ยนะครับนะฮะมึงทำผลงานได้เท่า ปิแมว นะฮะเล็กไปกว่านั้นคือหอยมด นะครับเคยเห็นหอยมดไหมครับผมก็ไม่เคยเห็นครับ เทาหมดทุกอย่างที่มึงมองอะเทาหมด นะฮะเออนะครับมันก็เทาหมดแหละนะครับเพราะว่าช่วงนี้เขาไว้อะไร นะครับพอเขาไว้อะไรเนี่ยเขาก็ต้อง drop สีลงไม่ให้ฉูดฉาดมันก็เลยเทาไปหมด เห็นไหม ไอ้พวกเนี้ย นะฮะไอ้พวกเนี้ย มันแฝงไปด้วยความอาฆาตมาตร้าย นะฮะ พี่รู้ไหมว่าแท้จริงแล้วไอ้คำว่ามีเราไม่มีเทามันคืออะไร แล้วมันเอามาพูดช่วงนี้นะ มันเอามาพูดช่วงที่ พระพันปีหลวง เสด็จสวรรคต แล้วทุกอย่างต้องเป็นสีเทาไปหมดทุกอย่างต้อง drop ลง แล้วมันก็ตีใช้โอกาสนี้ในการพยายามพูดถึงมีเราไม่มีเทา มันกำลังจะบอกว่า ถ้าเป็นพรรคมันเป็นรัฐบาลอยู่ตอนนี้ มันจะเปิดสีฉูดฉาดให้เต็มที่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมจึงบอกว่าในยะคำพูดมันแฝง มันแฝง นะฮะ ทำไมมันต้องเน้นมากเลยมีเราไม่มีเทา ไม่มีไทยเทา ในขณะที่ช่วงนี้ทุกช่องทุกสื่อ เป็นสีดำเทากันหมดเพราะต้องการไว้อะไรแต่มึงบอกว่า ไม่ควรจะต้องไว้อะไรงั้นเหรอ นะฮะผมไม่รู้นะผมอาจจะคิดมากไปก็ได้แต่ว่าผมก็แค่ มาพูดเผื่อพี่จะคิดเหมือนผม นะฮะเหมือนพี่จะคิดเหมือนผมผมก็ไม่รู้ นะครับ คือมันมาพูดในช่วงนี้แล้วพูดบ่อยมากพี่เห็นไหมมีเราไม่มีเทาไหมมันพูดบ่อยมากจนแม่งเอามาเป็นนโยบายพรรค และช่วงนี้เขาไว้อะไร สีทุกสีต่างๆเขาก็ drop ลงเพื่อเป็นการแสดงความไว้อะไรใช่หรือไม่ นะฮะแล้วพูดไม่จบด้วยแล้วก็บอกว่าไม่มีไทยเทา นะฮะ มันไม่ได้สำเนียดครับ มันถึงไม่น่าอยู่ในแผ่นดินนี้ได้ นะฮะ ก็ไม่รู้นะครับอันนี้ผมมโนร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะไม่ต้องเชื่อผมนะครับแต่ผมก็แค่สังเกตแล้วผมก็สงสัยก็แค่นั้นเอง นะฮะว่าทำไมมันเอามาพูดในช่วงนี้บ่อยเกินไป นะฮะ มีเราไม่มีเทานะครับนะฮะเออเดี๋ยวก็ไม่มึงก็ไม่มีแผ่นดินอยู่ นะฮะ อ๋อใช่ครับพี่พวกมันไม่ได้มีขาวปนอยู่แล้วครับ นะฮะมันไม่มีขาวปนอยู่แล้วครับนะฮะเพราะนั้นสิ่งที่ผมพูดไปนะครับไม่ได้การันตีว่ามันเป็นเรื่องจริงเพราะผมไม่รู้ความคิดพวกมันหรอก นะครับผมไม่รู้ความคิดพวกมันหรอกนะครับผมแค่อ่านจากการกระทำ แค่พยายามเชื่อมโยงเหตุการณ์ว่า นะฮะทำไมแม่งพูดกันบ่อยจังพูดกันถี่จังขยันพูดกันชิบหายนะฮะ เนี่ยแหละครับ เพราะนั้นเนี่ยนะครับถ้ามันกล้าที่จะหมิ่นพระเกียรติ นะฮะ เวลาพวกมันตุยไปหรือพวกมันตุยไปผมก็ไม่เสียใจครับก็แค่นั้นเองนะผมรู้สึกว่าสมควรแล้วเพราะว่า เราควรจะต้องเสียใจให้กับคนที่สร้างคุณงามความดีกับประเทศชาติ นะฮะ การจากไปทุกครั้งการไว้อะไรมันคือวัฒนธรรมสากล ที่ไว้อะไรให้กับคนที่มีผลงานคนที่สร้างผลงานคนที่ทำคุณงามความดี นะฮะ เราจะไม่ไว้อะไรให้กับคนที่ วันๆมาชูสามนิ้วแล้วก็มาอดอาหารตุยอย่างเงี้ยไร้ค่า นะฮะพูดให้มีสาระหน่อยถ้าไม่มีสาระพี่ก็ออกไปแค่นั้นเองครับ นะแค่นั้นเองครับนะครับพี่ฟังผมตั้งแต่แรกหรือเปล่า นะฮะเออ นะครับผมพูดไลฟ์สดวันหนึ่งสองชั่วโมงพี่ฟังผมตั้งแต่แรกหรือเปล่า เดี๋ยวพี่เพิ่งมาฟัง นะครับ แล้วที่ผมพูดเนี่ยนะฮะถ้าพี่จับสาระไม่ได้พี่ก็ไปฟังช่องอื่นพี่ไปฟังด้อมส้มก็ได้ ไปฟังด้อมส้มก็ได้ประเทศไทยต้องมีประชาธิปไตยเราก็ต้องคนเท่ากันเสรีภาพคนต้องเท่ากันคนต้องเสมอภาคกันต้องมีพลาดอนภาพมีเสนอมีเสมอภาพนะฮะมีเสรีภาพนะครับมีทุกคนภาพ มึงอะไรกันนะ มึงเสรีอะไรกันบ้าบอ ปัญญาอ่อน นะฮะ มึงเข้ามาเล่น TikTok เนี่ยมีใครห้ามมึงเข้ามาไหม นะฮะมึงเข้ามาห้องกูเนี่ยมีใครห้ามมาเข้าไหม นะครับประเทศไทยไม่ใช่เกาหลีเหนือ มึงอยากดู Netflix มึงอยากดูดิสนีย์มึงอยากดูหนังเรื่องอะไรมึงก็ดู นะฮะใครห้ามมึงอะ ใครไปกดขี่มึงหรือเปล่า มึงมองว่าช่องนี้ไม่มีสาระก็ไม่มีสาระก็แค่นั้นเอง ก็เลื่อนผ่านไปไปดูช่องที่มันมีสาระก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ไม่ได้เคยบังคับเลย นะฮะเออ ฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ไม่ต้องฟังแค่นั้นเอง นะฮะขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากนะครับนะฮะขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับผมนะฮะ คุณช่อพนิกาบอกว่านะครับภาพตลาดหุ้นไทยทุกวันนี้แทบจะกลายเป็นตลาดหุ้นเทา นะฮะแล้วก็ทิ้งท้ายไปว่าเกิดการฟอกเงินมากมาย นะครับเนี่ยแม่งพูดกันอีกแล้ว นะฮะแล้วก็มาเป็นทีๆนะวงเล็บเกิดการฟอกเงินมากมายไอ้คำความหมายแรกของมึงอะนะฮะแทบกลายเป็นตลาดหุ้นเทา นะครับมึงเคยเล่นหุ้นเหรอมึงมีบัญชีหุ้นเหรอช่อ กูบอกแล้วว่าถ้ามึงมีหลักฐานการฟอกเงินเนี่ยมึงมึงมึงเอาไปนำเสนอเลยมึงจะรออะไรอ่ะ พวกมึงไม่ต้องรอรัฐบาลเลยเพราะนี่คือโอกาสให้มึงสร้าง ความได้เปรียบ นะฮะเพราะฝ่ายค้านสามารถที่จะจับได้ว่าใครฟอกเงินในตลาดหุ้น ฝ่ายค้านสามารถที่จะจับนักการเมืองที่เอี่ยวกับสแกมเมอร์ได้ นี่คือผลงานสุดยอด ทำไมมึงไม่ถึงไม่ทำกันมึงรออะไรกัน นะ บอกกันจะมีนายกไว้ทำไมเอ้าก็นี่ดีแล้วยิ่งมึงทำทุกอย่างให้เป็นที่ประจักษ์เนี่ยก็ยิ่งทำให้รู้ว่ามึงเนี่ยสำคัญกว่านายกทำไมมึงไม่ทำ นะครับมึงโง่หรือมึงโง่หรือมึงโง่หรือยังไง นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ฝากมุมคิดนี้เอาไว้ด้วยไอ้เรื่องเทาๆเนี่ยนะครับเพราะทุกวันเนี้ยเราอยู่ในช่วงไว้อาลัยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะออกสีเทาๆนะฮะดำๆนะครับหม่นๆนะฮะไอ้พวกหานี่มันก็เลยใช้ช่องว่างตรงนี้ที่เกิดขึ้น นะครับ เพราะไอ้พวกเนี้ย นะฮะมันโดนคดีล้มล้างการปกครองเพราะนั้นเวลามันทำอะไรเนี่ยมันก็จะมีความคิดสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้น นะฮะไอ้พวกเฮียเฮียเนี่ยนะฮะมันก็จะใช้ความคิดสลับซับซ้อนแทนที่จะคิดในทางที่ดี นะครับสร้างกลยุทธ์ให้กับประเทศไทย นะสร้างกลยุทธ์ในการที่จะเอาชนะนะครับแต่กลับกลายเป็นใช้ความเฮียในการทำให้มันซับซ้อนมากขึ้นเพื่อปิดความเฮียความจาบจ้วงความซ้อก่อนบ่อนทำลายของมัน นะฮะ มาถึงเรื่องของคุณอนุทินนิดหนึ่งนะครับนะฮะก็มีคนมาโจมตีนะครับบอกว่าสิ่งที่คุณอนุทินเนี่ยนะฮะพูดถึงเรื่องของการนะครับเจรจาต่อรองตามข้อตกลงหรืออะไรก็แล้วแต่ นะฮะแล้วก็ไปปากพ้อยนะครับบอกว่านะฮะไทยเคยไปลุกไทยไปลุกล้ำขมงเขมรอะไรต่างๆเนี่ย นะครับแล้วก็บอกว่าไอ้กบมโนทำไมมึงไม่เห็นพูดถึงประเด็นนี้นู่นนี่นั่นต่างๆอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับกูก็บอกว่ามึงก็ด่าไปสินะฮะเพราะกูก็มองว่ามันก็ไม่สมควรจะพูดเหมือนกันเพราะนั้นอะไรที่ไม่สมควรก็คือไม่สมควรมึงก็ด่าไปสิกูก็ไม่ได้แบกอยู่แล้ว นะครับก็แค่นั้นเองนะฮะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มึงก็ไปดูเอามึงก็ไปยื่นจริยธรรมเอามึงก็เก็บข้อมูลต่างๆแล้วก็ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญพิจารณามาตรฐานจริยธรรม แค่นั้นเอง นะฮะศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสินเองถ้าเกิดว่าผิดจริยธรรมอนุทินก็แค่สิ้นสุดจากตำแหน่งนะครับก็ไปหาตั้งรัฐบาลรัฐบาลกันใหม่ก็ว่ากันไปมึงก็ทำไปสิในกระบวนการของมึงอะมึงจะมาให้กูพูดอะไรนักหนาล่ะ เออ นะฮะเออาก็มาบอกว่าคนนู้นไม่ผิดคนนี้ไม่ผิดคนนั้นไม่ผิดมึงก็ไปบอกกับศาลไม่ต้องมาบอกกับกู นะครับมาบอกกับกูทำไมงงกูเป็นศาลหรือไง นะฮะ เวลาพูดอะไรก็แล้วแต่เราพูดในบริบทที่ศาลตัดสินแล้วมีหลักฐานแล้วนะครับหรือเกิดประเด็นสังคมนะฮะที่มันออกสื่อแล้วทุกคนรับรู้รับทราบแล้วว่ามันเป็นยังไง นะฮะเราถึงพูด นะครับศาลตัดสินไอ้สินไหมตัดสินแล้วติดคุกไปแล้วแล้วมึงบอกว่าไม่ผิดก็เรื่องของมึง นะมึงจะบอกว่าเป็นการเสียสละติดคงติดคุกไม่ไม่ได้เสียสละศาลตัดสินว่ามึงผิด ถ้ากูไปขโมยของบ้านมึงกูไปยักยอกเงินบ้านมึงอย่างเงี้ยนะฮะแล้วกูก็โดนจับแล้วกูก็บอกว่ากูอุตส่าห์เสียสละติดคุกให้มึงนะอย่างเงี้ย ใช่ครับพี่นะครับที่มันไปไม่สุดเพราะหลักฐานมันก็ไม่สุดไงครับ ถ้าหลักฐานมันสุดเนี่ยมันจะไปสุดครับนะฮะมันจะไปสุดเลยครับแต่นี่หลักฐานมันไปไม่สุดครับมันก็เลยกลับมาโดนฟ้องครับ นะเออมันก็แปลกนะ เออสมมุติว่าผมไปขโมยของบ้านพี่ผมโดนจับแล้วผมก็พูดกับพี่ว่า